สวัสดีครับ Master Certified Used Car นะครับผมวันนี้ก็มีรถสวยๆเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น Honda HR-V 1.8 RS ปี 2020 นะครับ เดี๋ยวผมพาดูสภาพรอบคันของ รถคันนี้กันดูครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED นะครับผมกระจังหน้านะครับ ก็เป็นโครเมียมนะครับ ออกสีดำนิดๆนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะครับ ชุดแต่ง RS นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับใส่ยางโยโกฮาม่ามาให้นะครับ กระจกข้างสีดำนะครับผม สภาพสีรอบคันนะครับไร้ตำหนินะครับ สีขาวเนียนๆกันเลยนะครับ สวยๆยังให้เห็นกันเลยนะครับ สภาพด้านหลังนะครับโคมไฟทั้งสองข้างนะครับผมสวยงามครับผมเหมือนรถใหม่เลย โลโก้ RS Honda HR-V ติดมาให้ครบๆนะครับ สภาพสีของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ สวยครับ เนียนๆเลย อันนี้ก็มีกล้อง เลนวอชนะครับ ติดมาให้ที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นหนังสีดำนะครับ สลับกับสีแดงนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับผม ปุ่มกล้องเลนวอชนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียง cruise control นะครับ มีเกียร์ paddle shift ติดมาให้ด้วยนะครับ วิทยุหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับ แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาปุ่ม push start นะครับ เกียร์ออโต้ มาคันนี้ก็มีปุ่มเบรกมือไฟฟ้าติดมาให้แล้วนะครับ เบาะหนังสีแดงนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของ HR-V ปี 20 นะครับ ภายในก็จะเป็น สีแดงนะครับสำหรับรถสีขาวกับสีดำนะครับผม สภาพใหม่เอี่ยมเลยครับ หลังคาซันรูฟนะครับ ที่บังแดดก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับพลาสติกก็ยังหุ้มอยู่ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ พลาสติกก็ยังหุ้มอยู่นะครับ ก็บ่งบอกเลยนะครับ ว่ารถสภาพใหม่มากนะครับ เหมือนออกป้ายแดงเลยนะครับผม รถคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 923,000 บาทครับ เลขไมล์ 1,200 กว่ากิโลนะครับ สภาพใหม่มากนะครับ รถคันนี้ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่หาอยู่นะครับ ตัดสินใจจองไว้ได้เลยนะครับ ตัวรถไม่มีอะไรต้องดูแล้วนะครับ ไมล์พันกว่าโลนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถโทรติดต่อเข้าไปได้ที่เบอร์ 0659844133 ครับ